มันเป็นเรื่องที่ ผมว่าเดี๋ยวอาจจะต้องมีการ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับพิสุรัตน์สวัสดีครับนะเพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวผมทำเนี่ยเนียนอยู่แล้ว ราชการไทยทำงานช้ามาก นะครับ ข้าราชการไทยถามว่าทำงานช้าไหม ผมคิดว่าเขาคงรอนะครับ เขาคงรอครับ คงรออยู่ไม่รู้รออะไรชาตรีตาสมพิษอ๋อเหรอ ชาตรี ตาสมพิษคือใครอ่ะ เขาคือใครอ่ะ ชาตรี ตาสมพิษเขาคือใครอ่ะ ผมโคตรชอบเลยนะ อ๋อพระชาตรีอ๋อที่มาจากรัสเซียใช่ไหม มันก็พูดยากนะมันก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะว่าท่านจะไปอะไรนู่นนี่นั่น นะ คนเราก็อย่างที่บอกครับนะ จะอยู่ในสถานะไหนจะเป็นคนธรรมดาจะทำงานข้าราชการจะขายของจะเป็นพระจะเป็นเหี้ยเป็นหาอะไร ไม่มีสติไม่มีปัญญาอันนี้มันก็ว่าไม่ได้ นะครับระบบราชการกว่าจะทำเรื่องรายงานเซ็นอนุมัติหลายขั้นตอนนะครับง่ายๆเลยครับเด็กไปตรวจยัง อันนี้แหละครับนี่เจอพี่ผมเนี่ยบอกว่าวันนี้วัน13วันแล้วนะเว้ยเดีย13วันแล้วพม.พาไปตรวจยัง ศาลให้ตรวจภายใน15วันอ่ะพาไปตรวจหรือยัง ถ้าตัวเองถูกทำไมต้องเลื่อน เขาคงติดธุระแหละครับพี่เราคิดแบบนี้แล้วกันอุตส่าห์บินห้ามน้ำมาอวยพรน้องเนอะก็อาจจะเป็นเพราะว่าเนาะ ท่านอาจจะกลับมาทำไอ้นี่ ธุระที่เมืองไทยก็ได้นะอย่าไปคิดแบบนั้น ไม่ใช่ชาตรีเขาชื่อสมพิษอ๋อสมพิษเนาะไม่ใช่พระชาตรีนี่คือชาตรีใช่ไหม ชาตรีคือชื่อคนธรรมดาคนหนึ่งใช่ไหม ใช่ไหมพี่สิริสวัสดีครับ นะ แต่พระชาตรีผมคิดว่าท่านคงจะมาทำธุระแหละนะ อรุณสวัสดิ์ค่ะแอปเปิลค่ะนะคะแอปเปิลตอนนี้อยู่ ซาอุดิอาระเบีย แม่จะหนีไปรัสเซียกับลูกไม่ต้องหนีหรอกครับบินไปง่ายๆดีกว่า ไปกันให้หมดนะครับนะ แอดมินอะไรทั้งหลายเลยครับไปกันให้หมดเลยนะครับ ไปอยู่ตรงนั้นน่ะเชื่อผมเหอะสบายใจว่าอยู่ในเมืองไทย อยู่ตรงนั้นมันทำอะไรก็ได้ไงพี่ณสวัสดีค่ะ ดอมพี่เดียรายงานตัวค่ะ นะครับ ก็ ผมว่านะไม่ว่าจะอยู่จุดไหนอ่ะนะครับถ้ามันถูกต้องอ่ะอยู่ได้หมดแหละนะแต่ถ้าตรงไหนมันไม่ถูกต้องก็เรียกพูดยากนะ ทางนั้นเขา คงสั่งพม.ให้ปิดปากไว้ถ้าน้องตรวจแล้วห้ามบอกผลอ๋อ ไม่เรียกพระให้เสียปากหรอกค่ะ นะ สวัสดีครับพี่เลครับวันนี้ปากสวยครับนะ หอบเงินหนีไปก่อนเดี๋ยวรู้สึกตาสว่างอ๋อ เนาะนี่หมายถึงใครกันเนี่ยฮะพิมพ์มากันแบบนี้ไม่ต้องหนีเลยค่ะไปเลยค่ะ เนาะจริงนะไม่ต้องหนีหรอก หนีทำไม นะไม่ได้คนผิดเนาะเราไม่ได้คนผิดนะไม่ต้องหนีไปเลยไปเฉยๆนี่แหละ ไปสอนปูติน <laughs> ปูตินนะมึง อย่าเพิ่งสอนปูตินเลยมึงเข้าให้ถึงโน้ตอุดมก่อนดีกว่า ปูตินนะมึง แหม จะไปสอนปูติน เลอะเทอะไอ้เหี้ย มึงเข้าให้ถึงโน้ตอุดมก่อน สวัสดีค่ะคุณเดียอินเวิร์ดสวัสดีค่ะ นะ ไปช่วยรัสเซียยูเครนนะถ้า ไปเถอะครับให้ไปเชื่อมกับปูตินนะพี่อดิศักดิ์บอกพี่เดียได้เลขอะไรมาค่างวดวันที่16อยากรู้จริงๆผู้หญิงทั้งโลก <laughs> เดี๋ยวบอกเดี๋ยวให้ดูคลิปเองเลยพี่อินดี้สวัสดีค่ะแม่บอกจะไปสอนปูตินเนาะโอ้ก่อนปูตินนะปูเสือก่อนนะ เฮ้อ พี่เข้าใจยังอ่ะผมอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้เก่งมากมายนะเว้ยอาจจะเป็นคนที่แม่งไม่ได้มีความรู้อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้จบสูงอ่ะแต่กูเป็นคนที่คิดว่ากูคนหนึ่งที่เป็นคนที่มีสติอ่ะ นะกูมีสติอ่ะนะ รัสเซียมาอยู่ภูเก็ตพัทยาเพียบนะครับ ปูตินเขานับถือคริสต์จะสั่งสอนสมาธิต้องคิดก่อนไม่แหละพี่ลมลำมาจริงๆอาจจะเราอาจจะไม่รู้ลึกเหมือนพวกเขาก็ได้เพราะว่าพวกเขาเองเนี่ยอาจจะมีการสื่อสารกันทางโทรจิตจริงๆณปัจจุบันนี้ที่ผมรู้มากับข่าวกองเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้ทหารรัสเซียหลายๆคนเนี่ยจะสงบทุกคนเนี่ยบอกว่าโอ้ go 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 เห็นเป็นแสงสีทองกันหมดเลย นะไม่ต้องลบละนะ20มาจริงไหมจะได้ไปต้อนรับนะครับมาครับมาต้องมาครับ นะ <laughs> กรองทิพย์หรือกรองน้ำ <laughs> นะ ครูเห็นแล้วแม่ง ไอ้เชื่อนี่ก็เชื่อบ้าคลั่งนะ โคตรตลกเลยเฮีย นะเชื่อบ้าคลั่งเลย ดีอะความโชคดีของผม ขอบคุณปู่ย่าตายายนะครับที่ทำบุญมาให้กับวงตระกูลนะครับที่ไม่มีญาติผมสักคนเดียวเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกเขานะครับพี่เก่งสวัสดีครับพี่เก่งขา เมื่อวานเข้าไปดูไลฟ์พี่เก่งมาเหมือนกันแต่มันไปล้างป่าช้ามาแล้วหมดแรงก็เลยดูได้นิดเดียวแล้วก็หลับเลยพี่เก่งฝากติดตามช่องพี่เก่งไว้นะครับเก่ง789เนี่ยแกจะไลฟ์กระเป๋าผู้หญิงอ่ะใครสนใจราคาไม่แพงไว้นะ ความรู้สึกลึกๆนะอยู่ <laughs> คือเดียไม่ได้บอกถึงขนาดนั้นหรอกครับพี่แต่เดียกำลังจะบอกว่า คือ คือมันไม่จริงอ่ะ ป๋าหนอมสวัสดีครับ ไปไหนหลายวันที่บ้านทำที่บ้านครับป๋าหนอมก็เลยไม่ค่อยได้ไลฟ์เพราะเสียงมันดังแต่ตอนนี้เริ่มไลฟ์ได้ละ เดี๋ยววันที่12กันยาเนี้ยก็จะเปิดร้านที่บ้านแต่ผมเนี่ยไม่ได้ทำนะเตยกับพี่เอ๋แล้วก็เจ๊แม่เนี่ยเขาทำกันส่วนผมเนี่ย อยู่ในส่วนของการบริหารสูงสุด นะครับซึ่งการบริหารสูงสุดของที่ร้านเนี่ยผมจะคอยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ นะครับผ้าเช็ดโต๊ะนะครับการสั่งน้ำแข็งการทิ้งขยะตอนเช้านะครับแล้วก็การเคลียร์โต๊ะเก็บ ขึ้นมาแล้วก็ล้างบ้าน <laughs> กูอยู่ในแนวเคลียร์แมน <laughs> นะครับ พี่เดียเป็น CEO ครับผมอยู่สูงเลยครับนะ รายได้ต่อวันเนี่ยหักค่าใช้จ่ายเบ็ดเสร็จแล้วจะตกอยู่ที่ผมเนี่ยไม่เกิน250 บาท แต่ผมขอแลกมาเป็นเบียร์ช้าง4 ขวดต่อวันนะครับ <laughs> นะ ใครสะดวกวันที่12นะก็มาเปิดเลิกเปิดยามให้หน่อยนะครับเพราะว่าถือว่าจริงๆจะเปิดหลายครั้งแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสได้เปิดเพราะว่ามันไม่มีคนช่วยอย่างที่บอกตอนนี้เอาพูดตรงๆก็คือพี่ๆเขามาทำเราก็มีความสุขเพราะว่าอย่างแรกคือ เราก็ได้เจอคน นะคนก็มากินข้าวคืออย่ามองว่าเป็นร้านอาหารไม่ใช่ร้านอาหารหรอกแม่งเป็นบ้านนี่แหละ นะอีกไม่นานอนาคามีของพวกคนได้ ผสม <laughs> นะได้ยินคุณต้นอ้อเรียกชื่อพี่เดียพี่เดียพี่เดีย เรียกชื่ออะไรอะ แต่เมื่อวานนี้ต้นอ้อเขาก็ถือว่าโอเคนะเขาลงไป ยินดีที่ได้รู้จักยินดีที่ได้รู้จักค่ะ love love เขาก็ไปลงไปขัดกระดูกนะผมก็พยายามดูอยู่รอบๆอะเนาะแล้วก็ช่วงที่แบกโลงเนี่ยอ้อเขาก็แบกเองนะส่วนผมกับ ปาร์คที่เป็นสามีต้นอ้อเนี่ยก็คอยยืนประกบ ต้นอ้อไว้เพราะว่ากลัวเดี๋ยวน้องมันจะล้มนะครับก็เลยกลายเป็นว่าเราทำหน้าที่ของเราได้สมบูรณ์ต้นอ้อเองก็ทำหน้าที่ได้สมบูรณ์บ้างนะครับแต่หลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยกูไม่เห็นพี่เดียแม่งยกปาร์คยกเลยทำไมต้นอ้อยกเราต้องการให้บุญน้องมัน ฉะนั้นคือภาพเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนไลฟ์สดของต้นอ้อเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เราไม่ช่วยแต่เราอยากให้น้องเนี่ยมันทำบุญได้บุญ 100% เราเลยต้องกัน นะครับคอยกันคอยดูแลคอยอะไรพวกนี้นะครับ นะ <laughs> หลังยอก พอมันลงเสร็จมาบอกว่าทำไมไม่มีผู้ชายคนไหนมาช่วยแบกโลงเลยวะ <laughs> นะ ไม่ใช่หน้าที่กูดิหน้าที่กูเนี่ยเป็นหน้าที่ประกบ นะเรารู้หน้าที่เราต้องประกบ โอ้ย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  แม่งก็ยิ้ว คนอื่นแม่งมากันเงียบๆกลุ่มนี้แม่งตึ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 งมันสุด ได้บุญอย่างหนัก ตอนนี้ยังไม่ตื่นหรอกต้นอ้อเนี่ย <laughs> บุญแม่งทับตัวอยู่ ยังไม่ตื่นละตอนนี้นะครับ นะ วันที่12อ่ะใครอยู่ไกลๆสั่งไรเดอร์ได้นะกับข้าวอร่อยมากพี่เกียงเดชสวัสดีครับนะ โหยใครโหยก็โหยทุกคนแหละ โหหมด นะสวัสดีจ้าเนี่ยมาแล้วคุณเตย นะครับ คุณเตยนี่ก็เมื่อวานนี้ก็ ไปร่วมงานด้วยนะครับกลางคืน CEO กลางวันเป็นทาสเป็นกากนะเนี่ยคุณเตยนะครับนี่กล้องนี้กล้องนี้
ไหนกล้องอยู่ไหน
กล้องนี้กล้องนี้ พี่กั้งสวัสดีครับพี่กั้งขา นะ เมื่อวานนี้พี่กั้งก็ นะแกก็มีอาการ นะคืออาการนี้เป็นอาการของคนที่ชรา คนที่มันโดนแดดอ่อนๆแล้วพอไปอยู่ในสุสานมันจะเกิดอาการชรานะครับนะก็จะเป็นลมเป็นแรงนะ อ่อนแอ นะไอ้พวกนี้พวกอ่อนแอ นะครับ <laughs> เดี๋ยว มันก็ มันดีเนาะสวัสดีครับเนาะคืออย่างที่บอกนะ คุยกันมันเฮฮาปาร์ตี้ไปปาจิงโกะไป คือวันวันหนึ่งนี่นะถ้าเกิดเราไปซีเรียสกับชีวิตนะแล้วเช้ามาเนี่ยเราไม่มีพลังบวกอยู่ไม่ได้นะการอยู่แบบพลังบวกเนี่ยแม่งคืออยู่แบบว่าเป็นการชาร์จแบตฉะนั้นชีวิตเราเนี่ยจะต้องพร้อมเป็นดาวฤกษ์อยู่ตลอดเวลานะ ดาวฤกษ์คืออะไรดาวฤกษ์แม่งคือดาวที่แม่งมีแสง นะให้กับตัวเองฉะนั้นคือการที่มีแสงให้ตัวเองเนี่ยมันสามารถส่งผ่านแสงพวกนี้ไปให้กับดาวเคราะห์ที่เขาไม่มีแสงฉะนั้นคือการที่เราสามารถที่จะส่งต่อความสุขให้ใครได้เราต้องมีความสุขก่อนถูกต้องป่ะ นะครับ แม่คนดีคนตัวชวนไปพูลวิลล่า นะไปนั่งปรับทุกข์ร้องไห้กับเขา <laughs> นะ จริงๆจริงๆนะ นี่ก็ พูดถึงก็ประมาณสัก80 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับนะ วันนี้น่าจะครบ 100% นะครับกับที่บ้านนะครับ เดี๋ยวใครมาเดี๋ยวผมจะให้ของดีแล้วกันนะแต่ก็อย่างที่บอกกันแหละเมื่อวานเตรียมของไป9 เดือน 9แต่ปรากฏว่า ลืมเอาโทรศัพท์เครื่องนี้ นะก็เลยไม่ได้เอาไปเดี๋ยววันนี้9 เดือน 9เดี๋ยวจะจัดให้ นะ เดี๋ยวจะจัดให้ดีๆเลย นะ จัดให้แบบ แต่ผมอะ <coughs> มีอะไรมาให้เอฟ ก็ ผมว่าทุกคนก็น่าจะช็อกอะนะแต่มันเป็นของผมเองเท่านั้นเอง มันไม่ได้ของใคร นะครับมันเป็นของผมเองนี่แหละ ถึงบ้านอาบน้ำหลับสนิท พี่อ้อเอาที่คาดผมให้พี่ยังพี่เดียอ๋อยังเลยอะ ที่คาดผมอะไรอะผมได้แต่ไอ้นี่มา หมวกเป็นหนึ่ง ได้หมวกอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะโหเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้หมวกนี่ก็ร้อนเหมือนกันนะ หนูสั่งไป2 อันให้พี่เดีย พี่เพนสวัสดีจ้า ยังไม่เห็นให้เลย นะ พี่อุตะสวัสดีค่ะ นะคือเดียมองว่าการล้างป่าช้าเนี่ย ได้บุญเยอะนะผมว่าได้บุญเยอะนะ แต่ผมเข้าไปนี่ก็ บรรยากาศกับพลังงานนี่แม่งก็เยอะใช้ได้อยู่นะเยอะใช้ได้อยู่นะ สาธุค่ะหนูจะย้ายไปอยู่กรุงเทพหางานทำได้แล้วค่ะเร็วๆนี้อู้ดีใจจังเลยอ่ะมาเจอกัน นะ คือแค่รู้สึกว่า ยังไม่ถึงนะ2 ปีข้างหน้าก็อยากจะไปอีกนะอยากจะไปทำอีกนะจริงๆ นะครับแล้วเมื่อวานนี้รถ ลาก็ขอบคุณพี่สันนะครับ นะพี่สันทัศน์แกก็เป็นคนขับที่น่ารักนะจะให้หยุดจะให้อะไรจะให้พักตรงไหนแกได้หมดเลยนะครับค่อนข้างนี่โอเคมากแต่น้ำมันไม่ธรรมดานะ น้ำมันไปกับกรุงเทพลพบุรีเกือบ 3,000 บาทนะครับ 2,800 กว่าบาท ใช้ได้อยู่เหมือนกัน นะครับ 2,800 กว่า อยากไปบ้าง อยากไปบ้าง2 ปีเขาจะมีครั้งหนึ่งอ่ะนะที่รับป่าช้าที่ลพบุรีเนี่ย นะถ้าอยู่แถวพระราม 7ไปร้านคุณเดียนั่งเรือที่ท่าน้ำนนท์ไป หรือขับรถไปดีครับนั่งเรือดีกว่าพี่มาท่าน้ำนนท์แล้วพี่ก็ นั่งเรือข้ามฟากมาฝั่งบางสีเมืองแล้วบอกเขาว่ามาวัดสลักใต้ พอถึงวัดสลักใต้แล้วพี่ก็ทักเดียมาได้เลยนะครับ นะไม่มีปัญหาเลย นะครับ